แล้วอย่าไปทำนะคลินิกต่างๆที่เป็นหลอกประชาชนตรวจ เอาน้ำยามาตรวจแบบ ภูมิคุ้มกันหรือว่าแอนติเจนเนี่ย ท่านทำไม่ได้นะทำได้ก็ มันมี false positive บวกปลอมบวกลบปลอมเยอะแยะท่านอย่าไปทำนะท่านจะต้องส่งไปโรงพยาบาลเพื่อทำ
อืม ครับ
PCR แล้วท่านไปคลินิกทำแล้วท่านไม่มีโรงพยาบาลส่งต่อท่านก็มีความผิดเลยนะท่านถ้าตรวจเจอท่านต้องหาที่ให้คนไข้ไปนะ
ครับ อืม จะตรวจเอาค่าตรวจไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะคุณหมอนะ
มันระบบ ไม่ได้มันน่าเกลียดมากต้นทุนนะคุณถนอม
อืม ครับ
ต้นทุนในการตรวจน้ำยาตรวจแอนติบอดีเนี่ย มัน100 กว่าบาทจะไปเก็บเขา 2,000 เนี่ยมันน่าเกลียดมากนะอย่าไปทำนะ
อืม อืม
แลบต่างๆอีกด้วยนะ
ครับ ครับ
ก็เอากำไรกัน 1,000 2,000 บาทแล้วก็ประชาชนเดือดร้อนเราอย่าทำมันบาปกรรมนะ
เอาถ้างั้นคุณหมอครับถ้างั้นเราก็คือเอาง่ายๆตามความเข้าใจชาวบ้านก็คือโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งนี้ได้อยู่แล้วโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยทุกแห่งได้อยู่แล้วโรงพยาบาลในสังกัด
โรงพยาบาลเอกชนก็ได้แต่ว่าเอกชนจะต้อง
ราชการ เอกชน
เอกชนไม่ใช่ขับรถผ่านไปตรวจอย่างนี้ไม่เอานะต้องเข้าไปแล้วก็ต้องซักประวัติทำ
มีระบบเตียง
ระบบจะต้องลง ข้อมูลเรื่องการ สอบสวนโรคเขาเรียกโนเวลหนึ่งไม่ใช่ไปตรวจเฉยๆตรวจเฉยๆแล้วตรวจเจอแล้วยังไงไม่รู้ใครสัมผัสโรคบ้างอะไรบ้าง
ประเภท ประเภทที่คุณหมอใช้ว่าขับ